สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะสำหรับ The Sims สาม Sword Art Online Part ที่ สิบสี่ นะครับ ก็โอ้โห หายกันไปหลายวันเลยนะ ไม่ใช่หลายวันสิ ต้องบอกว่าหายไปหลายอาทิตย์เลยนะสำหรับ The Sims สาม ภาคคิริโตะกับอาซึนะ อ่า มีคนสงสัย อ้าว คนนี้ใครเนี่ย ก็แน่นอน ใครที่ไหนไม่ได้ก็ต้องเป็น เอ็ก เอ็ดเวิร์ดคุงนั่นเอง อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ภาพรอโหลดแป๊บนึง โอเค นี่หน้า อือหือ ก็แป๊บนึงนะ ให้กล้องมันเคลื่อนก่อน โอเค เดี๋ยวจะให้ดูหน้าชัดๆนะ นี่ ดูดิ แค่เปลี่ยนทรงผมเฉยๆนะ ส่วนหน้าเนี่ยยังเป็นหน้าเดิมอยู่นะ ยังเขาโครงหน้าเดิม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แค่เปลี่ยนทรงผมกับสีผมแล้วก็สีตา หล่อมากเลยทีเดียว เอเลน่าจังทำอะไร เอเลน่าจังงีบแล้วดีกว่า โอเค ก็กำลังมาเล่นเพื่อนเพื่อนในจินตนาการเนาะ ถ้ามีคนถามว่า เอ้า แล้วมิโกะละโตยัง บอกเลยเลยว่ายัง <laughs> ก็ทีแรกคิดว่ากะจะให้ทั้งคู่โตแล้ว แต่ว่าแบบ เออ ยังมิโกะจังก็ยังเดินไม่ได้ จะให้โตเลยแบบมันจะเร็วไปไหมอะไรอย่างนี้ เปลี่ยนผ้าอ้อม โอเค ป้อนนมหน่อย ป้อนบนเก้าอี้เด็ก โอ้โห นี่ อาซึนะก็ง่วง มีแต่คนง่วงๆนั่นเลย พอแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว อยากที่จะขับถ่าย อ่า พอโตขึ้นเนี่ยก็จะสามารถใช้ห้องน้ำเองได้แล้วนะ เฮ้ย วางกับดัก เอ้ย อยากลองอ่ะ แต่ขอใช้ห้องน้ำก่อน แล้วก็ค่อย ค่อย ค่อยมาวางกับดัก อืม เฮ้ย ใครมาวางเค้กตรงนี้น่ะ อ๋อ เป็นเค้กวันเกิดสำหรับ อ่า งานวันเกิดของเอ็ดเวิร์ด เอ็ดเวิร์ดคุง เฮ้ย คิริโตะกำลังอาบน้ำอยู่ นี่สามารถฉี่เองได้แล้วนะ อืม แล้วกินเสร็จยังมิโกะ ก็ วางมิโกะในเปล เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้เปลของใคร นี่มิโกะนอนเปลนี้ อาซึนะจังจะไปโยก นี่ตอนนี้เอ็ดเวิร์ดคุงเนี่ยเข้าสู่วัยเรียนแล้วนะ ก็นักเรียนประถมศึกษา ก็อืมยังไม่ได้เข้าเรียนเลยนะ เพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ ทำความสะอาด โอ้โห เป็นเด็กดีมาก เอ็ดเวิร์ด โอ้โห ล้างส้วมให้ด้วย นี่ก็จะสามารถไปโรงเรียนได้ตอน เก้าโมงของวันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์เนี่ยจะมีรถโรงเรียนมารับ ก็โอเค วางกับดัก เราจะวางกับดักเอเลน่าจังกัน วางกับดักแม่ของตัวเอง <laughs> ไม่เป็นไรนะ เราเอาแค่ขำๆเฉยๆ แต่มันคืออะไรอ่ะ อุ๊ย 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 น่าลอง อ้าว ใช้ห้องน้ำซะงั้น ถูกดุ เอา คิริโตะเห็นแน่เลย จะโดนกักบริเวณไหมเนี่ย สามารถโดน สามารถกักบริเวณได้นะ แบบเคยลองมาแล้วอะ ซิมจะ จะย่องย่องเอาอะ <laughs> โคตรตลกอะ สองพ่อลูกมาดุกัน โอ้โห อย่า อย่าด่า อย่าด่าดิ เพิ่ง เด็กเพิ่งโตเอง เหมือนเราต้องไปขอโทษเขานะ เอาคิริโตะก็เดินออกมาสิ โอเค เอเลน่าจังใช้ห้องน้ำไหนอยากเห็นอะ เป็นไง เป็นไง
Benitos.
ก็ไม่ทำไมนี่ วางกับดักยังไงอะ โอ้โห น้ำพุ่งออกมาเลย เฮ้อ โดนแกล้งละ โดนแกล้ง มีอะไรรู้สึกแย่กว่านี้อีกเหรอ จากการอับอายหรือความอัปยศ โอ้โห เราต้องขอโทษเขานะ ยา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  ตอบคำถามไม่เอา เป็นมิตร อ่ะ ชักขบ้าเลย ตีสนิทเขาไว้ เพราะเราอุตส่าห์ไปแกล้งเขาอะไรอย่างนี้ ก็ต้องมาขอโทษซะหน่อย เฮ้ย มีชั่วร้ายด้วย ไม่ได้ เพราะเขา เพราะว่าเป็นแม่ของนี่ไม่ได้ ไม่ได้ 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 รักสัตว์ใส่ใจเกี่ยวกับสุนัข ให้ซิมคุยกันบ้างดีกว่า เพราะว่าตั้งแต่ที่แคสมาเนี่ยแทบไม่ให้ซิมคุยกันเลย ก็เป็นมิตร พูดชม ชมแม่ตัวเอง อะไรอะ งานเข้า
Vivi.
การทำอะไรแล้วมีอุปสรรค ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนักหรอก หากมันคุ้มค่ากับที่จะทำกับวางกับดัก โอ้โห แกล้งสำเร็จ <laughs> โอ้โห มันก็เป็นปกติของเด็กๆกันเนาะที่แกล้งกันอะ
Chunashtem
ฟังเออ
Jivaganoosh.
ฟังไป
Mm-hmm.
คิริโตะก็ง่วงนะ ก็ไม่ยอมไปนอนสักที โอเค ไปนอนข้างบนเลย ข้างบนมีที่นอนไหม นี่ไง งีบท่ามกลางสายฝน ไม่อยากให้นอนที่เตียงเท่าไหร่อ่ะ เอ้ย นอนที่เตียงดีกว่า โอเค นอนหลับเลย คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบ
Inakasikuri e Imalakiriti Rakini Oragidisi.
โอเคก็ให้เด็กคุยไป ก็
Ah, Hujani.
อืมกินอาหารที่เหลือเค้กเลย นี่ อ้าว งีบดิ มิโกะจัง เดี๋ยว part นี้จะให้มิโกะจังโตเนาะ แต่รอตอนเย็นๆก่อน ใกล้จะจบ part ก่อน เดี๋ยวให้ เดี๋ยวค่อยให้โตแล้วก็มาลุ้นหน้ากันว่า หน้าของมิโกะเนี่ยจะเป็นยังไง คงจะสวยเลยแหละ คิดว่า เพราะว่าขนาดเอ็ดเวิร์ดยังหล่อขนาดนี้ มิโกะจะโอ้โห น่ารักขนาดไหนแล้วก็มาลุ้นกัน ว่าจะหน้าตายังไง นี่ทรงผมชอบทรงผมของเอ็ดเวิร์ดมากๆเลย เพราะหล่อมาก ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยจริงๆนะ แค่เปลี่ยนทรงผมแล้วก็สีผมแล้วก็สีตา อืม ถือว่าหล่อมากเลย นี่มากินเค้กวันเกิด <laughs> ตั้งแต่ยุคไหนไม่รู้กินกันไม่หมดสักที โอเค สามารถเปิดเพลงได้นะ อืม เอาแบบคลาสสิกพอ เออ ทำความสะอาดเอง อย่างนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ เด็กๆอย่างเงี้ย นี่คิโตะ เนี่ยชอบห้องนี้สุดๆแล้ว คือแบบห้องนี้มันดูเป็นแบบศิลปะดี เลยชอบ เห็นป่ะ เตียงสวยอ่ะ
Hasty.
อ้าว อยากให้ซิมคุยกันมั่งอ่ะ แต่ซิมแบบง่วงทั้งนั้นเลย อืม ไม่เป็นไร อ้าว ไปนอนได้แล้ว ปิดเพลงดีกว่า เด็กต้องนอนบนที่นอนสิ ที่นอนอยู่ไหนอ่ะ จำได้ว่าบ้านหลังเนี้ยนะมีห้องนอนแบบหลายห้องมาก ไหนอยากหาห้องให้กับเอ็ดเวิร์ดจังเลย ห้องนี้ก็ได้ ดูแบบลึกลับดี ไม่ฟังหรอก มาบ่นอะไร นอนหลับ เอ้ย ใครมาวางคุกกี้แถวนี้ โอเค เราจะมาตามติดชีวิตเอ็ดเวิร์ดกัน ไหนๆก็ให้โตแล้วเนาะ วันนี้วันเสาร์ก็มีเวลาลันลาอีกสองวัน นี่ไง วันเสาร์กับวันอาทิตย์ลันลาสองวัน ส่วนวันจันทร์ก็ต้องไปเรียนแล้ว โอ้โห ดูดิ อาซึนะหลับไปละ นาม อาซึนะนามสกุลยังใช้คุงอยู่นะ เนื่องจากแต่งงานกับคิริโตะ ก็เลยใช้นามสกุลเป็นคุง นี่ชุดนอน อ่า สามารถตรวจสอบสัตว์ประหลาดใต้เตียงได้ด้วยนะ นี่ไง ตรวจสอบสัตว์ประหลาด ก็เอาไว้ตอนตื่นแล้วกันเนาะ เอ้ย เดี๋ยวค่อยดีกว่า เดี๋ยวเราไม่ทัน มิโกะจัง อุ้ย อย่าวาง อย่าวางในเป อย่าวางในเป
Honey.
เออ
Mwah.
นี่เล่นกับเอ็ดดี้ เพื่อนในจินตนาการของเอ็ดเวิร์ดยังชื่อว่าฟรีอยู่นะ มันมีวิธีเปลี่ยนชื่อไหมอ่ะ นี่ไงสามารถจัดงานจัดจัดชาปาร์ตี้ก็ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ งานเลี้ยงน้ำชา ใช่ งานเลี้ยงน้ำชา สามารถจัดงานได้ คิดว่าจะให้เป็นคู่จิ้นของลูกของมิโกะกับเอ็ดเวิร์ดจังเลย เพื่อนจินตนาการอ่ะ <laughs> ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงต่อ นี่คอมพิวเตอร์ อือหือ อยากดูแรคคูนไม่ต้องไปดูหรอก หาย เอ้ย หลับลึกแล้ว ถ้าลบหมอนออกจะเห็นหน้าชัดกว่านี้นะ ลองดูปะ เดี๋ยวคอยดูนะจะเห็นหน้าชัดกว่านี้ นี่ ก็จะเห็นตอนที่เราแบบ เออ ซิมกำลังนอนอย่างเงี้ย ดูดิ หล่อเลยใช่ไหมล่ะ ชุดนอน <laughs> ก็ธรรมดาชุดนอนไม่ได้โหลดมาเลยนะ แบบในเกม ไอ้นี่ให้ กินเค้กให้หมดเลย เดี๋ยวมันจะแบบเน่าก่อน อืม ใจเย็นๆ รอก่อนนะ เพราะว่า ซิมอาจจะต้องแบบต่อคิวกัน เรียงเอาอาหารอะไรอย่างนี้ สงครามหมอน โอ้โห ไม่ได้สงครามหมอนกับเด็กๆ เล่นเป็นเด็กๆไปได้ อยากให้ซิมคุยกันมั่งอ่ะ แต่ซิมแบบ อืม บางตัวมันก็แบบ เอ้ย บางซิมมันก็แบบ ง่วงนอนหิวมั่ง เดี๋ยวก็สุขานามัยมั่ง โอ้โห ก่อนจะได้คุยกันสิบปีเลย ซื้อบ้านตุ๊กตา เอ้ย เดี๋ยวซื้อให้กันแล้วกัน คาซามะคุง ไม่มีใครเล่นกับคาซามะคุงเลย น่าสงสาร ดูดิ คาซามะน่าสงสารนะ ให้ใครมาเล่นดี อาซึนะดีกว่า อืม ปลุกก่อน ดูแล อ้าว นี่ไง เรียกสัตว์เลี้ยงไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเรียก ความรัก ให้อาหาร ก็แล้วแต่เราเลยนะว่าจะยังไง อืม ลูบคอ เอเลน่าจังก็ง่วงนอนแล้วอ่าก็ เอ้ยงีบสิ โอเค ไหนเอ็ดเวิร์ด อยากให้เอ็ดเวิร์ดไปเรียนจังเลยอยากรู้ว่าโรงเรียนแบบเออเขาเรียนกันยังไง ดูดินอนแบบอือหือเปลี่ยนทุกๆหนึ่งวิ แต่ละท่าอือหือท่านอนแบบ สุดยอดมาก เดี๋ยวจะให้ตื่นแล้วก็ลองตรวจสอบสัตว์ประหลาดใต้เตียงดูนะว่าจะเจออะไรมั่ง เพราะว่ายังไม่เคยแบบไอ้ซิมไม่เคยเลี้ยงซิมแบบโตมาเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้เลย เพราะว่าส่วนมากจะใช้สูตรให้ซิมโตให้ซิมโตอย่างเงี้ย <laughs> เพราะไม่อยากจัดงานวันเกิดไงแบบเออมันเสียเวลา อ่าเราซื้อเค้กวันเกิดให้กับมิโกะจังแล้วนะ นี่เป็นเค้กอย่างนี้ เดี๋ยวเอาไว้ตอนจบคลิปเดี๋ยว ไอ้นี่ให้ดูแล้วกัน อุ้ย คิริโตะตื่นได้แล้ว มาให้นมหน่อย ไม่ใช่ให้นมสิ นั่งกระโถน ทำไมซิมมันต้องการอะไรเยอะแยะมากมายจังเลยเนี่ยเอาขอออกก่อนนะ เอาออกหมดเลย ไหนอยู่ไหนนี่ไง เอาเอาเอาซิมซิมจมพื้นบ้านเอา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  โอ้โห มันน่าจะเป็นที่บ้านของไอ้นี่เนาะ ผ้าเต็มแล้วไม่มีใครมาซักเลย โอเค
Oh, Mati.
ยังจะมาหิวอีกเหรอนะ อ๋อไม่เป็นไร เป็นพ่อบ้าน
Ooh, Ushka.
ในครอบครัวเราก็มีอยู่ อ่าหนึ่งสอง
Smart.
สาม สี่ ห้า หก
Oh, Danny Posh.
หกซิมนะกับสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งอ่ะก็ก็รวมกันเป็นหก อืม ก็ รอจนกว่าจะเสร็จแล้วกันนะว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ ตื่นได้แล้วมั้งเนี่ยนอนเยอะเกินไปเดี๋ยวก็ อืมขี้เกียจอีก เสร็จแล้วมาตรวจสอบสัตว์ประหลาดใต้เตียงกันเลยว่าจะเจออะไรเฮ้ยมันโปสเตอร์ The Sims สามนี่ มามาตรวจกันมาตรวจกัน เจออะไรเปล่า ถ้าซิมตรวจเจอสัตว์ประหลาดใต้เตียงเนี่ยจะไม่สามารถจะนอนจะไม่สามารถนอนเตียงได้อีกจนกว่าแบบจะหายอ่ะมัดจะหายอ่ะ เอาเร็วๆดิ ตรวจไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร อืมไม่น่าจะตรวจได้นะ กรรมค้างเหรอ เอ้ย เอ็ดเวิร์ดค้างเหรอ อย่าค้างนะ อย่าค้าง อย่าค้าง อืม เปลี่ยนชุดได้ปะเนี่ย เปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ชุด เอ่อ ชุดอะไรดี กีฬาแล้วกัน เป็นแน่เลย ซิมต้องค้างแน่เลย ก็ อ่า Control Shift C แล้วก็ อ่า R E S E T S I M Reset Sim S Word คุง อ้าว โอเค Reset Sim เอาหิวอีก ง่วงนอนอีก โอ้ย โอเค เราต้องกินก่อน กินอะไรก็ได้ที่ทำให้แบบกินได้อิ่มก่อน อืม เอเลน่าจังก็จะมาโยกเหมือนกัน ขวางทางอีก <laughs> อ้าว เป็นมิตร กอดเพื่อนรัก โอเค ให้ซิมมาคุยกัน อืม ก็ เฮ้ย เล่าเรื่องผี ลองดูดิ เล่าเรื่องผีเป็นไง
Chino la kanakesere. Keresere.
เออ มากินแล้วนอนเก้าอี้โยกเลยก็ได้ โอเค
Uh-huh.
ไม่ต้องกลัวแล้วสัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดใต้เตียงเนี่ย เดี๋ยวมันจะไอ้นี่อีก มันจะค้างอีก เอา เปลี่ยนชุดหน้าหนาวแล้ว ไปไหน เล่าเรื่องผี อืม จะไปฟังเรื่องผีกันที่มืดๆ โอ้โหย
Navala Shusha Aski
เบอะ อะไรนะ มาฟังเรื่องผีกัน
Subalo Teluba Kuba
งีบสิหนู งีบสิ
Su Ixiba Shalala
ดูเอเลน่าดิติ๊งตองมากเลย สติแตกเอา
Nava
สติแตกซะได้
Na
ดูดิ
Aski
ที่ตัวชนะก็แบบตกใจเออ กลัวผีกัน
Ma
<laughs> โอ้โห ซิมนี่ก็แปลกอยู่กันเนาะ
Nanu
อืม เดี๋ยวจะรอตอนเช้าๆเนาะจะจัดงานวันเกิดให้
Iskani
อืม เอา
Ivala Sabi.
หลับไปแล้ว
Imabaru.
เอาเด็กหิว เด็กหิว เด็กหิว เอาไหนใครมันเต็มๆอยู่ เด็กหิว อ้าว ป้อนไงเนี่ย ป้อนบนเก้าอี้เด็ก เร็วๆมาเลี้ยงลูกเร็ว เพราะว่าจะให้ซิมโตแล้ว เพราะมันจะเช้าแล้ว โอ้ยดูดิสวยอ่ะ เห็นป่ะ ท้องฟ้าสวยๆ สีชมพูเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูบ้านเต็มๆ เป็นอย่างนี้ สวยเลยใช่ไหมล่ะ บึ๊บ เฮ้ย ค้างนิดนึงนะ ซูมเข้าซูมออกภาพอาจจะค้างนิดนึง
Bazash.
โอเค เร่งเวลาเลย เร่งเวลาเลย
Mabo.
แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ยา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  ต้องจัดงานวันเกิดก่อน เป่าเทียน มิโกะจัง เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการจัดงานวันเกิดเนาะ ก็คือให้เราซื้อเค้กวันเกิดมา แล้วก็เลือกเป่าเทียน แล้วก็เลือกซิมที่เราต้องการอะไรอย่างนี้ ก็จะถือว่าเป็นการจัดงานวันเกิดที่ ถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> นี่ไง อ่ะร้องเพลงเร็ว Happy Birthday to you จบ โต นี่ชุดหน้าหนาว ชุดหน้าหนาวของมิโกะ ดูเป่าแต่กัน
Wabani buku.
เออ ดี ดีใจ เฮ้ย เอ็ดเวิร์ดก็มาด้วยเว้ย
Wabani buku. Nabi.
รีบโตเร็วๆดิ จะได้เป็นภาระให้ลูกหลานเร็วๆ เอาเดี๋ยวก่อน เอ็ดเวิร์ดไปไหน เอ็ดเวิร์ดอยู่นู่น ค้างอยู่ รีบโตเร็วๆ รีบโตเร็วๆ เฮ้ย นี่ไงจะโตแล้ว จะโตแล้ว โตเร็วเหอะ โตเร็วเหอะ อยากเห็น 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 มิโกะ โตแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย